สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอเสนอตัวอย่างการจัดกิจกรรมสเต็ม สำหรับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่องศรลมชวนคิดชี้ทิศบอกทางค่ะ โดยในกิจกรรมนี้นะคะ ได้ออกแบบให้นักเรียนนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และการออกแบบเชิงวิศวกรรม มาใช้ในการประดิษฐ์ศรลมเพื่อที่จะสามารถบอกทิศทางลมได้ เพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้ต่อไปค่ะ โดยในกระบวนการจัดการเรียนรู้จะเริ่มต้นจากการเชื่อมโยงสถานการณ์เข้าสู่ชีวิตจริง เพื่อให้ทราบถึงประโยชน์ของการทราบทิศทางลม ประโยชน์ของศรลม จากนั้นคุณครูก็จะกำหนดสถานการณ์ให้นักเรียนประดิษฐ์ศรลมค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างการจัดกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน วันนี้เป็นยังไงบ้าง ร้อนหรือเปล่าคะช่วงนี้ อากาศร้อนไหม
ร้อนค่ะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ ถ้านักเรียนอยู่บ้านเนี่ย มีวิธีไหนที่จะคลายร้อนบ้างคะ
อาบน้ำครับ
อาบน้ำมีใครอีก มีวิธีคลายร้อน
เปิดแอร์ค่ะ
เปิดแอร์ ใครอีกคะ
ออกไปรับลมนอกบ้านค่ะ
ออกไปตากลมนอกบ้าน ดีมากเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่า วันนั้นน่ะไฟฟ้าดับนะคะ เปิดแอร์ก็ไม่ได้นะคะ ก็มีวิธีในการอาบน้ำหรือว่าออกไปตากลมนอกบ้านใช่ไหม ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าลมมันพัดไปพัด มาพัดไปทางไหน เราจะได้ไปยืนให้ถูกตำแหน่ง รู้ได้ยังไง
ดูใบไม้ค่ะ
ดูใบไม้ทำไมอะคะ
ใบไม้มันจะแกว่งเวลามีลมค่ะ
อ๋อใบไม้ไหวๆใช่ไหมแต่ว่าบางทีถ้ามันไหวๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าลมไปทางไหนกันแน่ใช่ไหมคะ มีใครมีวิธีอีกบ้าง
ใช้ศรลมค่ะ
ใช้ศรลม แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นในห้องล่ะคะรู้จักศรลมกันไหม รู้จักศรลมกันไหมคะ
รู้จักค่ะ
บางคนก็รู้จักบางคนก็คุ้นๆนะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูดาวจะเอา วิดีโอศรลมมาให้ดูกันนะคะว่าศรลมเนี่ยมันทำงานยังไงนะคะ ดังนั้นนักเรียนในห้องวันนี้ก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องศรลมกัน แต่จะเรียนยังไงนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันทีหลังนะ เดี๋ยวครูดาวจะค่อยๆเฉลย ดูศรลมนะคะ ทีนี้ ศรลมก็เป็นอุปกรณ์ที่บอกทิศทางลมใช่ไหมคะ อย่างอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นรูปไก่แล้วก็จะมีหัวลูกศรกับหางลูกศรใช่ป่ะคะ ศรลมทั่วๆไปก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะคะ แต่ว่า ส่วนหัวและส่วนหางเนี่ยก็จะบอกทิศทางลม แต่เอ๊ะมันบอกทิศทางลมยังไงนะคะ ถ้าสมมุติว่าลมเนี่ยพัดมาจากทิศเหนือ หัวลูกศรเนี่ยจะชี้ไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้คะ
ทิศใต้ครับ
ทิศใต้ มีใครตอบอย่างอื่นอีก
ทิศเหนือค่ะ
ถ้าอย่างนี้นะคะ เราก็ลองมาดูกัน จากวิดีโอนะคะ ลม พัดมานะคะ แล้วก็ ศรลมก็จะหมุนตามนี่หมุนตามที่ลมพัดนะคะ แต่ว่าครูเฉลยตอนนี้ก็ได้นะคะว่าศรลมเนี่ยก็จะหมุนไปตามทิศทางลมโดยที่ส่วนหัวของลูกศรเนี่ยจะชี้ไปทางที่ลมพัดมานั่นเองนะคะค่ะ ทีนี้เนี่ยนักเรียนว่า ทำไมส่วนหัวมันถึงชี้ไปทางที่ลมพัดมาตลอดทำไมส่วนหางไม่ชี้อะคะ
เพราะว่าส่วนหัวมีขนาดเล็กกว่าส่วนหางค่ะ
หัวมีขนาดเล็กกว่าส่วนหางแล้วทำไมอะคะทำไมถึงทำให้ หัวชี้ไปทางที่ลมพัดมา
เพราะการที่ส่วนหางมีขนาดใหญ่กว่า จะทำให้มีพื้นที่ที่ถูกลมพัดมากขึ้นค่ะ ทำให้ส่วนหางเนี่ยถูกลมพัดไปข้างหลัง และส่วนหัวที่มีขนาดเล็กกว่า ก็ชี้ไปทางที่ลมพัดมาค่ะ
เก่งมากค่ะเพื่อนๆคนอื่น นึกภาพออกใช่ไหมคะตามที่เพื่อนเราบอกแต่ทีนี้มันจะจริงหรือเปล่านะวันนี้นะคะครูดาวก็เลยจะมีสถานการณ์สนุกๆให้พวกเราได้ลองทำกันนะคะโดยที่วันนี้ครูดาวจะให้พวกเรานะคะแต่ละกลุ่มเนี่ยลองทำศรลมตามแนวคิดของเราเองนะคะแล้วก็เลือกวัสดุอุปกรณ์ตามแนวคิดของเราเองเลยนะคะตอนนี้เนี่ยจะมีวัสดุอุปกรณ์นะคะอยู่บนโต๊ะวางบนโต๊ะของแต่ละกลุ่มแล้วนะคะแล้วก็จะทดสอบการทำงานของศรลมโดยที่ใช้พัดลมตัวนี้นะคะแล้วก็ ใช้ความแรงลมระดับแรงนะคะ วางศรลมที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยห่างจากพัดลมประมาณ 1 เมตร วางไว้ตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็ลองดูกันนะคะ โดยที่ศรลมของเราประดิษฐ์ขึ้นมา จะต้องบอกทิศทางลมได้ และหัวลูกศรก็ชี้ไปทางที่ ยังไงคะ ลมพัดมาด้วย โอเคไหมคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นขั้นตอนแรกของการออกแบบเชิงวิศวกรรมค่ะ ซึ่งก็คือการระบุปัญหานั่นเองนะคะ โดยที่นักเรียนจะต้องศึกษาความต้องการของสถานการณ์นะคะ แล้วก็พิจารณาถึงปัจจัยและเงื่อนไขต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในการประดิษฐ์ศรลมค่ะ และหลังจากนั้นก็เป็นการที่จะรวบรวมแนวคิด ระบุปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ รวมถึงข้อมูลหรือปัจจัยที่ทำให้ศรลมที่เราสร้างมานั้นน่ะสามารถบอกทิศทางลมได้ค่ะ โดยที่จะต้องนำความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีเนี่ยมาประกอบนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูวิเคราะห์ศรลมกันดีกว่าว่า เวลาที่เราจะทำศรลมขึ้นมาเนี่ยเราต้องคิดถึงอะไรก่อน ปัจจัยแรกในการที่จะประดิษฐ์ศรลมเนี่ย
น้ำหนักของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ
เป็นยังไงคะ
เพราะถ้าหากยิ่งวัสดุที่ใช้มีน้ำหนักมาก มันจะทำให้ เป็นตัวถ่วงเวลาลมพัดมาค่ะ
อ๋อเก่งมาก แล้วอะไรอีกคะ
ดูความแรงของลมครับ เพราะถ้าเกิดลมมีแรงมากมันทำให้ศรลมมันหันไปได้ง่ายขึ้นครับมันก็จะหมุนได้ง่ายขึ้น
อ๋อ โอเคค่ะ มีใครอีกบ้างคะ
มีขนาดด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าขนาดเล็กจะทำให้พกพาสะดวกค่ะ
อ๋อเก่งมากค่ะ โอเค ทีนี้ มีใครมีข้อเสนออีกไหมคะ
รูปร่างครับ เพราะถ้ารูปร่างส่วนหัวมีขนาดใหญ่กว่าส่วนหางจะทำให้ชี้ไปในทิศทางที่ผิดได้ครับ
หลังจากที่นักเรียนนะคะร่วมกันพิจารณาวิเคราะห์นะคะถึงสถานการณ์ปัญหาแล้วก็ ปัจจัยที่มีผลต่อการประดิษฐ์ศรลมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการวางแผนนะคะและพัฒนาในกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมค่ะ โดยกิจกรรมนี้ออกแบบให้นักเรียนนะคะ วาดภาพศรลมที่นักเรียนต้องการที่จะประดิษฐ์ขึ้นนะคะ พร้อมทั้งระบุวัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนต้องการใช้ด้วยนะคะ ตามแนวคิดของกลุ่มค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นักเรียนจะต้องใช้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีนะคะ ในการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ด้วยค่ะ โดยครูอาจจะให้นักเรียนบางกลุ่มเนี่ยนะคะ ออกมานำเสนอแนวคิด ที่กลุ่มของตัวเองเนี่ยคิดขึ้นมาแก่เพื่อนในห้องด้วยนะคะ และหลังจากขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ลงมือ ประดิษฐ์ศรลมตามที่นักเรียนได้ออกแบบไว้ค่ะ ทีนี้เราก็รู้ปัจจัยนะคะในการประดิษฐ์ศรลมแล้วนะคะ เท่าที่ เพื่อนๆเราได้แต่ละกลุ่มได้อภิปรายกัน ทีนี้เดี๋ยวครูดาวจะให้เรานะคะ ลองออกแบบศรลมก่อนในกระดาษนะคะ ลองออกแบบก่อนว่าศรลมที่เราต้องการที่จะประดิษฐ์เนี่ยมีลักษณะยังไง รวมทั้งวัสดุที่เราจะใช้วัสดุอะไรด้วยนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งลงมือทำนะคะ ลองวาดภาพก่อน แล้วก็เดี๋ยวมานำเสนอแนวคิดกันว่าทำไมเราถึงวาดแบบนี้ ทำไมเราถึงใช้วัสดุแบบนี้ โอเคนะคะ งั้นลงมือเลยค่ะ
ครับนี่ก็คือเมอร์ไลออนนะครับเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์นะครับ ซึ่งมีแนวคิดมาก็คือเพื่อนๆของผมเนี่ยเขาชอบประเทศสิงคโปร์แล้วก็อยากไปมากครับก็เลยใช้เมอร์ไลออน ครับส่วนตัวของลูกศรเนี่ยเราก็ใช้โฟมแล้วก็ตะเกียบครับเพราะว่าเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายแล้วก็มีราคาไม่แพงแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยครับ ขอบคุณครับ
เก่งมากค่ะ โอ้โห เยี่ยมมากเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนคะ ทีนี้เนี่ยเราได้ออกแบบแล้วนะคะ แล้วก็เลือกวัสดุแล้ว ทีนี้นะคะ ครูให้ เรานะคะเพื่อนๆนะคะในกลุ่มเนี่ยช่วยกันประดิษฐ์ศรลมตามแนวคิดที่เราได้ออกแบบไว้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะ ได้ประดิษฐ์ศรลมเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยลองนำศรลมที่นักเรียนประดิษฐ์ขึ้นเนี่ยมาทดสอบการใช้งานจริงกับพัดลมค่ะ แล้วก็ตรวจสอบดูว่า ศรลมที่นักเรียนประดิษฐ์นั้นน่ะสามารถบอกทิศทางลมได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยบันทึกผลไว้ว่าทำได้หรือไม่อย่างไรนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ให้นักเรียนนำศรลมนั้นน่ะไปปรับปรุงต่อไปค่ะ ซึ่งในกระบวนการนี้เนี่ยก็เป็นขั้นของการทดสอบแล้วก็ประเมินผลในการออกแบบเชิงวิศวกรรมนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ครูเห็นแล้วนะคะว่ามีบางกลุ่มเนี่ยทำเสร็จแล้ว กลุ่มไหนทำเสร็จแล้วเนี่ยลองเอามาทดสอบ การวัดทิศทางลมกับพัดลมข้างหน้าได้นะคะวางเลยตำแหน่งนี้ โอเค เป็นไงคะ ได้ไหมกลุ่มเราได้ไหม
เย้ ได้ค่ะ
เดี๋ยวลองดูซิอันนี้คือหัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้หางนะ ลองหางไว้ข้างหน้าดิ กลุ่มนี้ได้เปิดนะ
ครับ
ใช้เวลาแป๊บนึง
เป็นเพราะอะไรคิดว่าทำไม
ลมอาจจะแรงเกินไปหรือเปล่า
อ่า เหมือนจะหมุนได้เหมือนจะหมุนไม่ได้ เป็นเพราะอะไร
ไม่ไล่
คิด
มันอาจจะหนักเกินไปครับ
อืม แต่วัสดุเราก็เป็นโฟมนะ มีอะไร มันก็เหมือนพยายามจะหมุนหมุนอยู่นะ ตรงไหนเป็นส่วนหัวคะ
ตรงนี้ส่วนหัวครับ
เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะคะ
มันติดดินน้ำมันข้างล่าง
ติดดินน้ำมันข้างล่างมันเลยทำให้ หมุนไม่คล่อง ใช่ไหมคะ โอเคงั้นเดี๋ยวลองไปแก้ไขดูเนี่ยลองดู อืม อ่า อันนี้ได้ไหมคะโอเคไหมพอใจไหมคะผลงานนี้ โอเคคิดว่าที่มันบอกทิศทางลมได้เป็นเพราะอะไร
เพราะอันนี้พื้นที่มากกว่า
อืมโอเค ได้นะคะเนี่ย แกล้งมันก็ยังไปได้อยู่เลยโอเค โอเคค่ะลองไปหาพื้นที่ดูนะคะว่าเป็นอย่างแบบนั้นจริงหรือเปล่า โอเคค่ะเชิญค่ะ
อาจจะต้องตัดหลอดหนูรู้สึกเย็นมาก
อ่าฮะ ทีนี้มันบอกไม่ค่อยดี คิดว่าเป็นเพราะอะไร
มันยาวไป
มันสูงไปค่ะหลอด
มันสูงไปมันไม่อยู่ตรงแนวกับพัดลมใช่ไหมคะงั้นลองไปปรับใหม่นะคะโอเค
เอาไปทั้งหมด
ค่ะ เมื่อกี้เราไปปรับปรุงยังไงมาบ้างคะ
ตัดหลอดออกให้มัน มีความสูงที่ต่ำลงมาหน่อยอะค่ะ
ค่ะแล้วยังไงอีก
เพิ่มฟิวเจอร์บอร์ดตรงนี้เพราะว่าหลอดมันติดกับดินน้ำมันทำให้มันไม่ค่อยยอมไปเท่าไหร่
อ๋อโอเคงั้นลองมาทดสอบกัน
มันชี้ไปทางนู้นแหละ มันชี้ไปทางนู้นแหละ ปะกลับไปทำไม
ได้นะโอเค ลองดูสิ
แม่ดูมันพยายาม
แกล้งมันสิ โอเค ได้นะคะ โอเคค่ะ งั้นแก้ปัญหาได้ถูกจุดนะคะต่อไปเดี๋ยวลองไปหาพื้นที่ค่ะ สำหรับในขั้นต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นที่ นำความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์นะคะมาใช้ในการช่วยวิเคราะห์ถึงศรลมที่นักเรียนได้ประดิษฐ์ขึ้นนะคะว่า มีลักษณะเป็นยังไงทำไมถึง ได้ศรลมออกมาที่สามารถบอกทิศทางลมได้อย่างถูกต้องนะคะโดยกิจกรรมออกแบบให้นักเรียนเนี่ยได้ลอง คำนวณหาพื้นที่ส่วนหัวแล้วก็ส่วนหางของศรลมนะคะรวมทั้งอัตราส่วนของพื้นที่ส่วนหัวและก็ส่วนหางของศรลมแล้วก็นำมาวิเคราะห์ต่อไปนะคะโดยเมื่อนักเรียนวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณครูอาจจะให้นักเรียนนะคะ แต่ละกลุ่มนะคะมานำเสนอศรลมที่นักเรียนได้ประดิษฐ์ขึ้นนะคะรวมทั้งข้อมูลในการวิเคราะห์อัตราส่วนของส่วนหัวส่วนหางนะคะมาประกอบในการนำเสนอด้วยค่ะ นักเรียนกลุ่มที่ทดสอบศรลมแล้วก็พบว่า สามารถบอกทิศทางลมได้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะลองคำนวณหาพื้นที่ส่วนหัวแล้วก็ส่วนหางแล้วก็หาอัตราส่วนของพื้นที่ส่วนหัวและส่วนหางนะคะโอเคลงมือเลยค่ะ โอเคค่ะทุกกลุ่มนะคะทดสอบการทำงานของศรลมเรียบร้อยแล้วนะคะกลุ่มไหนที่ตอนแรกทดสอบแล้วมันยังหมุนไม่ค่อยดีก็ปรับปรุงจนทดสอบจนบอกทิศทางลมได้ดีแล้วรวมทั้งทุกกลุ่มก็ได้ลองหาพื้นที่อัตราส่วนพื้นที่ส่วนหัวและส่วนหางเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นตอนนี้เนี่ยครูจะขอตัวแทนออกมา1กลุ่มนะคะมานำเสนอศรลมของเรานะคะกลุ่มเราว่าเรามีแนวคิดในการทำจนกระทั่งได้มาเป็นชิ้นงานยังไงบ้างกลุ่มไหนดีคะ โอเคเก่งมากเชิญออกมาเลยค่ะ ตรงนี้ยืนตรงนี้ก็ได้ โอเคไหนเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยสิคะศรลมของเราเป็นยังไง
ก็ศรลมของพวกเรานะคะ เป็นรูปตาสัญลักษณ์สสวทค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลูกศรค่ะ วัสดุที่พวกเราเลือกใช้ในการทำศรลมของพวกเรานะคะ คือไม้เบลซ่าค่ะ เพราะว่าเป็นไม้ที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็สามารถตัดแต่งได้ง่ายค่ะ ส่วนหางเนี่ยจะเห็นว่ามีขนาดใหญ่กว่าส่วนหัวมากเลยนะคะ ส่วนอัตราส่วนนะคะ ระหว่างหัวกับหางของพวกเราเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนหาง 52 ค่ะ และส่วนหัว 3 ค่ะ เป็น 52 ต่อ 3 ค่ะ จะเห็นว่ามีความต่างกันมากเลยค่ะ ก็เลยทำให้ศรลมของพวกเราเนี่ยสามารถบอกทิศทางได้แม่นยำค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเก่งมากค่ะ เอาละค่ะ เก่งมากเลยนะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้สนุกไหมคะที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน
สนุกค่ะ
โอเค ได้ความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ ศรลมในการประดิษฐ์ศรลมใช่ไหมคะ ปัจจัยต่างๆ ที่ควรคำนึงการเลือกใช้วัสดุรูปร่างของศรลมนะคะ การวิเคราะห์ถึงแนวทางในการประดิษฐ์ศรลมเพื่อให้สามารถบอกทิศทางลมได้อย่างถูกต้องนั้นนะคะ ก็จะใช้ทั้งหลักการทางด้านวิทยาศาสตร์ เรื่องเกี่ยวกับผลของแรงต่อวัตถุนะคะว่าเมื่อลมนะคะพัดมาปะทะกับวัตถุแล้วเนี่ยส่วนของวัตถุที่มีพื้นที่มากกว่าเนี่ย ก็จะรับลมมากกว่านะคะ ก็จะทำให้ส่วนนั้นลู่ไปตามลม แล้วในที่สุดก็จะถูกลมพัดไปอยู่ส่วนหลังของพื้นที่ที่มี น้อยกว่านะคะ นั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมพื้นที่ส่วนหางจึงต้องใหญ่กว่าพื้นที่ส่วนหัวของศรลมนั่นเองค่ะ รวมทั้งการนำความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์นะคะ มายืนยันถึงแนวทางในการประดิษฐ์ดังกล่าวนะคะ จะเห็นได้ว่าเราออกแบบให้นักเรียนเนี่ยลองหาพื้นที่ส่วนหัวแล้วก็ส่วนหางของศรลม รวมทั้งอัตราส่วนของพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะคะ นอกจากนั้นกระบวนการทางออกแบบเชิงวิศวกรรม รวมทั้งกระบวนการทางเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ได้นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมนี้เช่นกันนะคะ ในการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์เพื่อที่จะ ออกแบบศรลมนะคะ แล้วก็ในการปรับปรุงพัฒนาศรลมนะคะ ให้ได้บอกทิศทางลมได้ดีที่สุดค่ะ ครูดาวมีคำถามว่าถ้าสมมติว่า เราอยากจะประดิษฐ์ศรลมไปใช้ติดบ้านเราเรามีบ้านอยู่แบบอยู่ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย คิดว่า ศรลมที่เราจะประดิษฐ์ตรงนั้นเนี่ยควรจะมีลักษณะยังไงเพิ่มเติม
แข็งแรง
แข็งแรงใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าตรงชายทะเลมีลมที่ค่อนข้างแรงค่ะ
อือฮึโอเคค่ะ เก่งมากนะคะ ดังนั้นวัสดุที่จะทำศรลมก็จะต้องเป็นยังไงคะ เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ทีนี้ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะ เราก็จะจบชั้นเรียนแต่เพียงเท่านี้นะคะ
นักเรียนทั้งหมด ทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
คุณครูอาจจะช่วยขยายขอบเขตความรู้ของนักเรียนนะคะ ต่อยอดจากกิจกรรมนี้ต่อไป โดยเชื่อมโยงกับเนื้อหาที่ต้องการให้นักเรียนมีความรู้ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ รวมทั้งอาจจะสร้างสถานการณ์ต่อยอดให้นักเรียนคิด เช่น เอาศรลมไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ เป็นต้นนะคะ เพื่อเพิ่มทักษะทางด้านเทคโนโลยี หรือการออกแบบเชิงวิศวกรรมต่อไปได้ค่ะ จะเห็นได้ว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้กิจกรรมสเต็มเรื่องศรลมชวนคิดชี้ทิศบอกทางนะคะ ก็มีการบูรณาการนำความรู้ทั้ง 4 สาระ ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และการออกแบบเชิงวิศวกรรม มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ดังจะได้เห็นจาก การวิเคราะห์ทีละขั้นตอนนะคะที่กล่าวมาแล้วในวิดีทัศน์นี้นะคะแต่ว่าในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนจริงเนี่ย การเรียนการสอนต่างๆนะคะกระบวนการต่างๆเนี่ยจะหลอมรวมและต่อเนื่องกันไปนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะกิจกรรมนะคะได้ออกแบบให้นักเรียนนำความรู้และหลักการต่างๆมาประยุกต์เพื่อแก้ปัญหาสถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริงมีความท้าทายแต่ไม่ยากจนเกินไปนะคะนักเรียนก็จะมีความสนุกรู้สึกสนุกสนานในการทำกิจกรรมนะคะรวมทั้งกิจกรรมนี้คุณครูสามารถนำไปใช้สอนได้จริงนะคะใช้เวลาไม่มากนักในการจัดการเรียนการสอนอีกทั้งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ สามารถหาได้ง่ายค่ะในท้องถิ่นหรือว่าทั่วไปก็ได้นะคะ สำหรับวิดีทัศน์ตัวอย่างการจัดกิจกรรมสเต็มสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่องศรลมชวนคิดชี้ทิศบอกทางก็จะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ